เฮ้ย แทงกันเลยเหรอ เอาดี
ฟาร์มเฮาส์อร่อยจังเลย
เอาดี
เช้าทุกเย็น
เอาดี
มาทำอะไรมึงเร็ว
แทงกันแล้วเหรอ
เห็นว่าไล่ตีเรียวแล้วก็ร้องฟาร์มเฮาส์ว่าเรื่องพี่ฟาร์มเฮาส์สมัยทุกเช้าอ่ะ
แทง
เออ รบกวนปลุกเพื่อน
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ให้ร้องหน่อยได้ไหมครับ
เขาทำเยอะไม่ต้องชุบเลย
ใช่เขาทำเสียงไงนะ เอาเสียงมึงไม่ใช่เหรอ
ผมว่าเราเล่นท่องไฟกันก็ไม่มีอะไรแบบนี้นะเหมือนตัวปัญหาเลยอะ ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วเนี่ยดูดิ ตอนแรกไม่ใช่ชุดนี้เรา กลับไปใส่ชุดปกติแล้วน่ะ มันควรว่ะบอสไล่ตีคนอื่นแล้วร้องเพลงอะ
ถามว่ามันทำได้ไหมมันก็ทำได้แต่ว่า ทุกอย่างมันมีผลของการกระทำอยู่แล้วไง
มีอีกเรื่องนึงนะบอส แป๊บนึง โทรหาบัตรแป๊บ
เอา
โอ้ดูปัญหาเยอะจังเลยแก๊งนี้
ใช่ว่าแต่ ล่าสุดที่เจอใครนะบีทีใช่ไหมสีแดง แพ้นี่
โอ้ แต่ไม่มีเรื่องว่าไม่สนุกหรอก
เรื่องเยอะจังเลยอ่ะ
บัตรอยู่ไหนอะ
ไม่พี่
ไหนอะบัตรอยู่ไหนอะ
เทียบให้หรอกความจิ๋วอะ ส่งดิ ไอ้โรน
บิลิบบิลิบ บิลิบบิลิบ
ฮะว่าไง
มานี่มานี่
คิดว่ามันเรียกกู
ฮัลโหลพี่
แล้วบัตรกำลังมา
โอเค
ไอ้เฮียคิดว่าเรียกกูไอ้สัตว์ กูได้ยินว่าคิดว่าเรียกชื่อ OC กูด้วยนะไอ้เฮีย คิดว่าพี่ลิฟพี่ลิฟมานี่ดิ
ไม่เอาครับพี่
โหล โหล มาไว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 
ใช่ปะไฟเลี้ยวกูแบบนี้วะ
บอกว่ากูชุบไปฟาร์มเฮาส์ใช่ไหม
เนี่ยให้เขาชุบเองอย่างชุบ
โอ้ยเขาไม่พี่เอนโซบอกไม่ชุบเมื่อกี้เขาบอกว่าเพื่อนเขาบอกเพื่อนเขาไม่ต้องชุบ เดี๋ยวกูชุบให้แล้วกัน ชุบให้มันพูดหน่อยแล้วกัน เห็นตอนนั้นกล้าพูดตอนนี้น่าจะกล้าพูดเหมือนกัน
ไม่เอา เยนโซ่ ผมยังแบบให้เกียรติพี่อยู่นะแบบเกรงใจพี่อยู่แต่ว่า ก่อนที่พี่จะมามันก็มีหลายเรื่องที่ผมปล่อยผ่านไปบ้างแล้วล่ะ กับที่ตอนเป็นแซงบ้างแบบ เหลี่ยมมึนๆอ่ะ
เฮียเรื่องเก่า
ไปงานร้านก็แบบตัดหน้าเข้าไปมึนๆแบบ คนแบบไม่เป็นอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ความอ่ะ
ไม่รู้ความจัดหนึ่งให้หนึ่งความ
แต่พอมีพี่มาเหมือนแบบมันดูมี power ดูแบบพลังมันเยอะอะพี่
ก็ต้องตี ไอ้พวกมี power ไอ้พวกไม่รู้ความก็ต้องตี
เฮาเนี่ย
เนี่ยตอนเป็นแซงมันก็ไม่มีนะ อะไรแบบเนี้ยไอ้ฟาร์มเฮาส์สดใหม่นะ
งัดร้านไม่รู้เวลาก็ต้องตี ตีไป
แล้วไอ้นี่มันหลุดคอกมาจากไหนมันมาฟาร์มเฮาส์อ่ะ
เออ
เออฟาร์มเฮาส์สดใหม่แล้วโดนกูไหมล่ะ สดตลอด ตีไป
ไล่ตีน้อง
มึงถามให้เจ้าตัวพูดอ่ะให้เจ้าตัวพูดอ่ะ
ฮัลโหล
คืออะไรคิดยังไง
ฮัลโหลไอ้หนุ่มชื่ออะไรนะโปโลเหรอ
โปโลวินเทอร์เฟล
ร้องเพลงไหมครับตอนไล่ตีน้องผมร้องฟาร์มเฮาส์เพื่อ
ต้องมีความสุขไงครับฟาร์มเฮาส์
ว่าผมโดนแซนด์วิชครับ
อ๋อแฟน
อ๋อก็คือบอกว่าไม่เป็นหนึ่งนะเดี๋ยวขอเล่าก่อนอามาที่หลังสุดก็คือบอกว่า
ขอบคุณครับ gift sub เดือนที่2ครับน้อง
แซนด์วิชถูกไหม
อยู่กับพี่แวนนะขอสักแบบปีหนึ่งเนาะ
อ๋อก็คือไม่พอใจถูกไหมครับเลยร้องเพลงออกมา ถ้าพอใจจริงผมว่าไม่ร้องเพลงนะ อันนี้คุณพูดเองนะว่าคุณรู้สึกว่าโดนแซนด์วิชแสดงว่าคุณก็ต้องไม่พอใจคุณเลยร้องเพลงตอนที่ตีร้องผมอันนี้ผมพูดถูกไหมคุณแซะเนี่ยอันเนี้ย
ให้คนดูผมตีมาเชบวก
มันมีความหมายอื่นด้วยเหรอครับ
ตีไป3ที
พี่เอนโซครับ
จากแซะ
พี่ว่าน้องพี่อันนี้พอใจไหมครับที่ร้องเพลงออกมาเนี่ยนอกจากแซะ
คุณมีมาเชด้วย
ผมแค่อยากรู้นะครับเพราะเขาพูดเองว่าเขา
บอกสองด้วย
รู้สึกว่าโดนแซนด์วิช
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อ๋อไม่พอใจถ้าอย่างนี้
จะคีบเป็นเลือดใส่
ยังไงดีครับ
เอางี้ดีกว่าพี่เอนโซผมไม่พูดอ้อมค้อมแล้วกันคือผมแบบคาใจกับแก๊งพี่มานานแล้วล่ะตั้งแต่
พี่เกตเป็นไร
ชื่อ
เอ้ารถกูจะเลี้ยวไอ้เหี้ยไอ้สัตว์รถฟาร์มเฮาส์กูจะเลี้ยว
จนวันเนี้ยผมก็
เลี้ยวดิเนี่ยเลี้ยวมาเลยเนี่ยเขาแลนมาเนี่ย
รู้อะไรพวกนี้ผมเบื่อแล้วพี่
อันนี้ใช่ป่าวะไอ้เจทำได้
ไหนบัตรเรื่องอะไร
มีคนผิวปากพี่ซ่อมไฟอ่ะ
อ๋อโอ้ยไอเรื่องนั้น
อารมณ์ดีเนาะ
เรื่องนี้
ฟาร์มเฮาส์
มันก็พอๆมันก็
แต่ว่า
อะไรนะฟิล์มเหรอ
มันเป็นเรื่องไม่ได้แต่ฟาร์มเฮาส์นี่อันนี้เขาก็พูดเองว่าเขาไม่พอใจ
ใช่เหรอผิวปากเลยเหรอ
แซนด์วิชนี่เขาพูดเองนะคนเนี้ยในหัวดำเนี่ยข้างหน้ากูเนี่ย
ไอ
ถูกปะมีเขาพูดเองเขาพูดตรงๆเลยว่าเขารู้สึกว่าเขาโดนแซนด์วิช
เอางี้ฟังพี่นะ
แสดงออกมาแล้วเขาไม่พอใจ
ไหนๆก็จะโดนส้นตีนอยู่แล้วเปิดก่อนได้เปรียบน้อง
เอาเลย
ไหนๆก็จะโดนอยู่แล้ว
พูดแล้วกันคือ
เออไหนไหนไหนมาขนาดนี้แล้วมึงจะเปิดกูใช่ไหมมึงเดินไปเลย ง่ายๆมึงเดินไปใช่ไหมพอมึงเดินไปเสร็จปั๊บแล้วมึงก็เดินไปเดิน
พองี้ไล่ลัก
พอมึงเดินไปเสร็จมึงก็ไปหาเขาไปบอกเขาว่า เอาง่ายๆนะ
แต่แค่
ฟาร์มเฮาส์อ่ะผมจะกินมีเหี้ยอะไรปะแล้วมึงก็แทงมัน
มันก็เงียบกันผมก็สั่งน้องตลอด
แต่ผมอิ่มแล้วดิ
เอา
ส้นตีนมาเยอะเลย
โอ้ย
หลายๆครั้งเข้าแบบก็ยังเงียบนะผมก็ยังไม่ได้พูดเลยนะ
หรือมึงเดินไปมึงควักอาวุธบอก
คือ
บอก
น้องมัน
ข้องใจมากหรอกับแค่เรื่องฟาร์มเฮาส์อะฮะ แล้วมึงก็เนี่ยแทงมันอย่างเงี้ย
ไปแจ้งไม่ได้บอกใคร
จบ ชิวจัดฮัลโหลโดโทษน้อง
รอบหมายถึงว่านี่ใส่ถังน้ำ
โทษโทษโทษ กูแค่ acting เฉย
น่าจะมันบอกผมมาแบบนี้
บอกผมมาแบบนี้แล้วพี่มีแบบว่า
มีหลักฐานอะไรที่มัน
มีมูลที่ชัดเจนไหมที่แบบว่าหลายรอบ
ไม่มีครับ ก็คือผมได้ยินน้องมันพูดมาแบบนี้ตอนรู้ว่าตอนมันแจ้งไปแล้ว ผมอาจให้คุยแล้วผมรู้ใจเฮ้ยทำไปแล้วมันให้ผมไม่พูด
ไม่ใครทำอ่ะ
อ๋อก็คือ
เรื่องนั้นผมไม่รับรู้ด้วยแล้วกันพี่เอนโซ
เออพอมันมีเรื่องนั้นมาผมก็นั่งเงียบๆนะเพราะว่า ไม่แทบจะไม่สวนไม่ตอบโต้อะไรด้วยซ้ำไปอ่ะก็อาจจะมีเนี่ย บางคนเขาคงไม่ได้คิดอะไรมันก็เลยพูดไป
ไม่ต้องอธิบายเยอะ
แสดงว่าพร้อมเลย
จริง
มวยเลย
จริง กูบอกให้นะบอกเนี่ยมึงเดินเข้าไปเสร็จมึงบอกว่า เอาง่ายๆพี่พูดมาเพื่ออะไร สุดท้ายจะตีใช่ไหมจะตีก็แค่แทงจบ แค่นี้จบ จริง ไป ไอโดโทษน้องพี่อินไปไหนโทษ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 
เรื่องจากการผิด
โทษน้องโทษโทษโทษ อีเหี้ยเอ้ยเล่นกูหน่อยไม่ได้นะ
โอ้กูเสีย
สั่งน้องได้ด้วยครับตัวเองทำไม่ได้
ตัวเองหลุดออกมาเลยยังไม่พอใจ
คือแค่คือพวกผมไม่ออกมาเล่นกิจกรรมเนี่ย มันก็ ไม่มีปัญหาพอออกมาเล่นกิจกรรมเนี้ย
ขออนุญาตรถฟาร์มเฮาส์เลี้ยวนะครับ โด
ผมนะพี่ฟังผมนะอันนั้นพี่คุมคนของพี่เองได้หรือเปล่า
ไอ้เหี้ยรถฟาร์มเฮาส์มาว่ะมาแต่เช้าเลยว่ะไอ้เหี้ยหัวค่ำเลยนะ
มันคืออะไรอะไรคือรถอะไรคือฟาร์มเฮาส์
ก็ฟาร์มเฮาส์มึงเคยเห็นเหรอเขามาส่งทุกเช้าอ่ะ
ไม่มีหลุดออกไปเลย
แล้วเวลาเขาจะมาส่งของอ่ะเขาต้องเปิดไฟเลี้ยวก่อนปะ
อ๋อ
แบบ
ผิวปากอะผิวปาก
ร้านเหรอ
ผมว่าแบบนั้นนะ
เป็นคนผิว
ลูกเก้า
ไอผิวปากเนี่ยใครครับ
ไอ้รถคันขาว
ผิวปากอะ
ไอ้ฟิล์มจัดให้ดิ
ก็ไปดิมึงก็บอกดิฟิล์มแล้วไอ้ฟิล์มก็ลงมาก็ผมมาจากไดมอนด์เฮดครับแล้วเป็นเฮียผิวไม่ได้ครับป้าหักอีกหนึ่งที เออนั่นแหละ เดี๋ยวกูไปทำให้กูไปยืนหลังมือก็ทำเสียงแบบนี้ดีกว่า
ปืนเล่นอะไรกันเต็ม
ไม่ก็ผมโดนก่อนไงถูกปะล่ะ
แต่ว่าพี่พร้อมไงของพี่อะถูกปะล่ะ
ไม่พร้อมหรอก
ไม่งั้นพี่เขาออกมาเล่นไม่ได้หรอกพี่ก็ต้อง save ของตัวเองแล้วถ้าพี่ไม่พร้อมอะ บ้านก็ชิงนี่พี่ถูกไหม ไม่มีพร้อมหรอกพี่
กิจกรรมสภาก็ได้สนุกสนุกครับ
เอาจริงๆถ้าเล่นก็ไม่มีใครว่านะถ้าปากอยู่เฉยๆอะ
เอ้ยจิมแป๊บนึงพี่อันนี้ผมเข้าใจนะพี่บอกว่าพี่เล่นสนุกแต่สุดท้ายที่น้องพี่บอกว่ารู้สึกว่าโดนแซนด์วิชอันนั้นพวกผมก็ไม่ได้มีกิจไอดีอะไรนะพวกผมลงมาผมก็เล่นนะ อย่างวันนั้นก่อนที่จะมีเรื่องอะไรนี่เข้ามาก็สามแก๊งมาไม่เห็นเขาทำไมเขาไม่เห็นรู้สึกว่าเขาโดนแซนด์วิชแล้วเขาไม่พูดออกมาเลยพี่คือวันนั้นพี่อยู่หรือเปล่าตรงร้านบ้านไดบันเฮดอะพี่ที่มีโจรไลลักษณ์ไดบันเฮดอะพี่ที่หลังจากจบตรงนั้น พี่เกต DMH เขามีเรื่องกับหมออะพี่อยู่หรือเปล่าวันนั้นอะทำไมเขาไม่เห็นรู้สึกว่าเขาโดนแซนด์วิชเลยอะทำไมวันนี้เขาอยู่ดีเขามีอาการว่าเขาโดนแซนด์วิชอะพี่ แล้วเขาพูดออกมาแล้วร้องเพลงออกมาอันนี้ผมอยากรู้
พี่เกตแต่เขาน่ารู้สึกว่าเขาโดนแต่แค่คนในแก๊งเขาคุมอยู่
ไม่อะไม่อันนี้กูหมายถึงไอ้คนนี้เนี่ยกูหมายถึงวันนี้เนี่ยวันนั้นไม่เห็นรู้สึกว่าโดนแซนด์วิชเลยทำไมวันนี้รู้สึกอะ เขามีอาการแล้วงี้หรอ
ฮัลโหลน้องพี่เปิดไฟเลี้ยวก่อนนะน้อง
พร้อมแล้วงี้หรอ เพราะอะไรรักคนน้อยกว่าเลยคิดว่า
ไอโดมันเลี้ยวมาหากูแล้ว
ชิวทำไม อันนี้ผมพูดถูกปะ
ไปเลี้ยวเลี้ยว
โปโลลองตอบคำถามเขาดูว่าเราคิดยังไง
ผมพูดถูกปะ วันนั้นคุณอยู่หรือเปล่าวันนั้นอะบ้าน DMH อะเออคุณรู้สึกว่าโดนแซนด์วิชปะ
น่าจะนี่
หรอครับพี่ชายพี่เกี่ยวด้วยแล้วครับเนี่ย
ขาว มัน
อันนี้เขาบอกว่ามี DMH ด้วยมึงพี่เกี่ยวแล้วนะพี่
เออ เฮ้ยรถเลี้ยวก็เลี้ยวออกกันนะแบบนั้นอ่ะ
ครับ
ไอโด
แล้วพี่เพิ่งตีไฟเลี้ยวเข้ามา
ครับแล้วไงครับอันนี้
เอ้ยไม่ได้ยินว่ะ
วันนั้นยังไม่เห็นมีอาการเลยครับ ทำไมวันนี้มีอาการ
กูไปปั่นในรถกัน
เข้าใจนะผมก็เคยโดนอ่ะ
อันหนึ่งอันนี้เข้าใจที่ผมสื่อถูกไหมเนี่ยผมอยากรู้
เข้าใจครับ โปโลลองพูดกับเขาดูดิว่าเราคิดยังไงอ่ะ
เนี่ยมันน่าจะเป็นความคิดส่วนตัวของผมด้วยแหละมั้ง
เฮ้ยทำไมรถมันเด้งจังวะ
ก็นั่นแหละครับก็วันนั้นก็เล่นกันสนุกปกติไม่เห็นมีอะไรก็วันนี้พวกผมก็ลงไปปกติพวกผมน้อยพวกผมก็ลงไปเล่นแต่ก็ดูมีอาการขึ้นมาก็ร้องเพลงขึ้นมาว่าตัวเองโดนแซนด์วิช
ก็คือทางไอตอนแรกอ่ะคือในไฟอ่ะผมเห็นว่าทางของไอ DMH อะครับเขาเหลือน้อยแล้ว
อ๋อมี DMH ด้วยมันมีชื่อกูด้วย
แล้วพอทางไรลักษณ์เข้ามาทีเนี้ยมันเสียทางเนี้ยผมต้องโยกไปหากับชนกับไรลักษณ์ไงครับ
เก่งก็ต้องชนะดีครับมาเล่นแล้วก็ต้องยอมรับหน่อยว่ามันจะต้องเจออะไรอย่างนี้มันไม่มีหรอกครับ1-1อ่ะ ถูกไหมครับ ผมคนน้อยกว่าผมก็ต้องใช้สมองในการเล่น แล้วควรจะต้องเล่นยังไงให้มันได้เปรียบ ถูกไหมครับ วิธีการเล่นอ่ะ
อ๋อมาอย่างนั้น
คิดบ้างครับมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบว่าคิดว่าเอ้ยก็คง ไอ้นี่แบบว่าอ๋อมาปุ๊บอ๋อไม่พอใจกูว่าเด้ง
ผมไม่ได้คิดว่าเห็นพวกผม airdrop น้อยแล้วแบบ
ไม่
จะไม่อยู่กันหรือเปล่า ผมตามไม่ได้นะ
ตามจริงผมว่าจะไม่ไปด้วยครับเพราะว่าตั้งแต่ก่อนที่ว่าเขาจะจัดแบบว่า จับคู่อะครับมันก็เคยมีปัญหาแล้วผมก็เลยไม่อยากจะเล่นนะ
จะบอกว่าเล่นแล้วมีปัญหาครับ ง่ายๆจะบอกว่าเล่นแล้วมีปัญหาก็เลยไม่อยากเล่นไงโบ๊ท
ไงโบ๊ทก็เขาก็พูดออกมาแล้วก็จากปากตัวเองว่าเขาไม่พอใจที่เราลงไปเล่น
มันอาจจะเป็นความคิดส่วนตัวของผมก็ได้ครับ
ก็
แค่ผมคนเดียว
แต่สุดท้ายก็อยู่ในแก๊งนี่ครับ คนอีก39คนจะไม่ช่วยเพื่อนรับผิดชอบอะครับ ถ้างั้นออกแก๊งดีกว่ามั้ง
ทำในแก๊งมันก็ต้องโดน
ทำในนามแก๊งก็ต้องโดนทั้งแก๊งอยู่หรือเปล่า ถูกไหมครับไม่งั้นไปเป็นประชาชนไหมนั่นไม่ต้องมีเรื่องเอาไหม
กูยุหลานกูดีกว่าให้หลานกูเปิดดีกว่า
ไม่ต้องพิมพ์คุยเพื่อร้องอ่ะเดี๋ยวก็สั่งมา
ฮัลโหล อยู่ไหมเนี่ย จะโดนแทงแล้วนะ ฮัลโหล
มีอะไรก็พูดครับพี่อะไรก็พูดครับผมพูดถูกไหมล่ะไม่งั้นจะเป็นแก๊งมาทำไมครับ
ไปเอาง่ายๆไปเปิดเขาก่อนเลยได้เปรียบนะ
หรือว่า แก๊งโจรเวลาคนในแก๊งมีปัญหา
โอ้
ให้รับหน้าคนเดียวหรือเปล่า
ไปเปิดก่อนได้เปรียบ
แล้วโปโลลองคุยเขาดูเขายังเอาไงอ่ะ
นะครับไปคุยสภาไหม
ตรงนี้ไม่น่าสู้กับพี่ไปคุยสภาก็ได้พี่
ได้ครับได้ครับ
เขาไม่พอใจผมผมก็ไม่พอใจเขาเหมือนกันคนเนี้ยไป
ได้ครับไปสภาไป
สวัสดีครับพี่ชาย
คุย ไปกินร้าน23เฮ้ยไปเลี้ยว
อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปกินร้าน23
ดีครับดีครับดี
ฮัลโหลน้อง
ครับครับ
ไอเห็นไอใครเห็นคลิปมันมาคุยกับพี่ด้วยนะ
เยี่ยมน้องสะพานหน่อย
ของเองมีตีกับของพี่นะวันที่4อ่ะบอกไว้ก่อน
อ๋อครับพี่ครับพี่
พี่เกตอ่ะพี่เกตไปไง
อย่าแย่งอันนี้กูไม่ได้หรอก ขอตีก่อน
พี่เอาเข้าแก๊งกันดิพี่
พี่เกตไปด้วยพี่เกตไปด้วย
ไปดีปะ เฮ้ยฮัลโหลน้อง
24
โทษน้องโทษ
ครับครับครับ